มีอาการเจ็บหลังอย่างหนักตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ เราเห็นประจักษ์ชัดแล้วว่า อาการปวดหลังล้าวลงขาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ มันก็ดีขึ้น
ตัวของเราเองน่ะมันมีโรคเบาหวานความดัน
ค่ะ
แต่ทีนี้ความดันเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงคือเรื่องทางการแพทย์เราเคยรักษามาแล้วมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะคะเมื่อก่อนเคยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทมาตั้งสิบสองปีละถึงขนาดว่านอนหงายไม่ได้ไปรักษามาทั่วไม่ดีขึ้นแล้วก็กินยาก็ได้โรคกระเพาะเพิ่ม
อืม ถูกต้อง
จนแบบถ่ายมาเป็นเลือดเป็นโถๆเลยแล้วปวดจนแบบเดินอยู่ในบ้านเนี่ยนับก้าวได้เลยว่าไม่เกินสิบห้าก้าวต้องหาที่นั่งแล้วเพราะมันปวดร้าวพอเราเฟลทางแพทย์ปัจจุบันน่ะก็ไปหาเจาะหาคนนู้นคนนี้แนะนำก็ไปมาทั่วแล้วก็มาเจอการกดจุดรีดเส้นคือการปวดของเขาอะลดแต่ก็ยังเดินได้ไม่ไกลก็มารักษาอีกคนนึงนี่ระยะเวลาที่มันผ่านมาเนาะสิบสองปีด้วยหนึ่งอ่ารู้สึกตัวเองว่าทรุดเยอะจะเป็นค่าไตเริ่มตกอือก็คือฉี่เป็นฟองที่ว่าสั่งไมเฟนมาเนี่ยเพราะมันมันเกี่ยวกับเรื่องระบบไตด้วยแต่ตอนนี้นะคือจากที่ว่าฉี่เป็นฟองอะไม่เป็นฟองละ
สิบสองปี อืม เออ อ๋อแสดงว่าดื่มไมเฟนมาแล้วใช่ไหม
อืม ดื่ม ก็สั่งของคุณหมอมาขวดเดียวอะค่ะ
แต่รู้สึกเลยว่าฉี่เป็นฟองลดลงต้องไหม
ค่ะ ก็เรื่องเรื่องตอนกลางคืนเนี่ยไอ้พวกเบาหวานน่ะมันฉี่บ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ตาก็ได้ใช้ฉี่ใส่กระป๋องไงเราก็จะเห็นมันขึ้นฟองไม่ฟองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดีมาก เนี่ยแหละ ดีมากก็คืออาการฉี่เป็นฟองลดลง
แล้วก็คือ แล้วแล้วตอนที่รู้สึกตัวว่าเป็นหนักและอะไรเงี้ยนะว่าฉี่ทั้งฉุนมีกลิ่นเหลืองเป็นฟองเรารู้แล้วล่ะค่าไตเราไม่ดีแล้วนะก็เลยเหมือนว่าใช้อาหารเสริมอาจารย์เพราะงานเนี่ยเช็คน้ำตาลเช็คความดันอะไร
จากเดิมเท่าไหร่นะ ร้อยหกสิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ก็ถือว่าสูงเนาะ แล้วก็ลดมาเหลือเท่าไหร่นะคะ
เหลือบางวันร้อยสิบเจ็ดบางวันร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะต้องเดินนอนดึกคุณหมอ
อ๋อก็ลดเยอะลดเยอะค่ะ ก็ถือว่าดี ดีมากนะคะ
ค่ะ
ถือว่าโอเคค่ะ
ค่ะ